ครับ สวัสดีครับ อาเล รวมมิตร
โอ้ยผ่า
ทีมงาน
พี่โดน
ฟิชชิ่งมา ดูปลาครับ เซียนเฮเอาขึ้นครับ ปลาอะไรครับเซียน
ดูคันเบ็ดดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด
โอ้โห สายเบ็ดโกงเลยครับ พันเบ็ดโกงเลยครับ ดูปลาครับ ดูปลาครับ เอาละครับ
โอ้
โอ้โห
ปล่อยให้เด็กโม้ไว้นาน ไปให้โตโม้ไว้นาน เด็กเอาขึ้นบ้าง
มันนานเห็นตัวปลาอย่าง
โอ้ไอ้เข้แล้ว
เกี่ยวขยะมา
ควายดุ
ไปดูอีกแล้ว
มีหน้ามันถึงเล่น
ปลาดุกทะเลหรือเปล่า
เล่นนะโอ้โหครับโอ้โหครับ ปลาดุกครับไซส์นี้น่าจะโลกว่าครับ ไซส์นี้มีเป็นโลครับโอ้ นี่ไงนี่ไง มาขอบนี้ไง
โอ้ ปันริง ปันกบ้าอะไรอ่ะมือ โน่
ไม่มีอะไรตักอ่ะ
ไม่มีอะไรตัก
ไม่
เล่นไปก่อนลูกเล่นไปก่อนให้ลูกเล่นไปก่อน
ทะเลทะเล
ไปยังเอาขึ้นไม่ได้ครับ มันมีกระชังตักครับ
เป๊ะเลยว่ะ
โอ้น่าจะโลกว่า มาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเนี่ย เนี่ยไปเล่นมันตรงเนี้ย บอลจังหวะฟืดเลยมันกินลึกอยู่มั้ง ยังไม่เห็นตัวปลาครับ คุณผู้ชมครับยังไม่เห็นตัวปลาครับ ไซส์นี้
มันกัดมัน คุณเซนคุย
ตกลงยังไงครับ
เจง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  มันจะมาแรงแต่เด้อ
ได้ไหมวะ2 โลกว่า3 โลมั้งเนี่ย
ตัวนี้สวย
นี่ครับ ถ้าเข้าโรงเรียนเลโรมิตแล้วก็เนี่ยจะตกเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โหเลยรวมมิตรเป็นอย่างนี้
อยู่ในโรงเรียนที่ได้สอนมาก็นี่แหละครับ
เนี่ยมาใส่
ตัวนี้ถึงใช่จะ200เลย
เรื่อย
โอ้
ครับ ที่รอมานานครับก็คือจะล่าตัวนี้เองครับ
เอาเหรอปลาดุก
โอเคครับ
ตัวนี้มันจะ200แล้วตอนนี้
เอาเหรอปลาดุก ไม่ต้องเอาปลาดุกอ่ะ
ทำไมไม่เป็นที่บ้านเรา
อันนี้ปลาอะไรจะได้ขึ้นเลย
ปลานิลไง
ให้ตวัดโดนท้องมันนี่หว่า ใช่ป่ะ มาอีกตัวแล้วครับ
โอ้
โอ้โหหลุดครับท่านผู้ชมหลุดเฉยครับ
เอาเหรอ
หลุดแล้วครับ
แมวเราปลาดุก เอาเหรอ
อยู่มาอยู่มาอยู่มา
ลาบอร่อย จะเอาไหมล่ะ แล้วแต่นะ
เฮ้ยเฮ้ยมันดีดใส่
บรรยากาศครับช่วงนี้
3 โลได้ 4 โล
ไซส์ big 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 ครับ นี่ในกระชังก็ได้ครับพวกปลานิลปลาตะเพียนก็มีนะครับ
ตัวเดียวก็3 โลแล้ว
นี่ครับ
เอาทำไม ปลาดุกไปตกเอาต้นโพ
ทำไมไม่มาทุกเว้ย
นี่เขาบอกคัดเกียรติให้มานั่งนี่ได้ใส่ไปโคน
จับไปก่อนเลยจับเลย นี่จับไปเวีย ฟันไปจับเลยนะ ไปจับทะลุ
รีบจับจ้ะ
เอ้เกมจับไอ้โกน เรื่องเยือนจริง
ทะเลปลาติดแล้ว
หยดนั่นเนี่ยหยดเลยหนู
เอา
เออนะ ก็เล่นไปสิ ได้แต่เพียน
เอาไงดีกับตัวนี้
จะรีก็อยากโดนน้ำ โอ้โหเนาะ น่ากลัวอยู่
นี่ท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ทุกอย่าง
big
จะได้ใคร
big size big
เฮ้ย มันเริ่มจีอะไร
จริงเหรอว่ามันติดแล้วเลมันติดแล้ว
นี่ เปรียบเทียบต้นกล้วยกับปลา
โอ้โหครับดูครับต้นกล้วย
แต่ไว้ก่อน
ดูท้อง
เดี๋ยวเอาขึ้นมาค่อยเอาปล่อยแล้วเขาได้ปล่อยเยอะ
ให้คัดแยกเลย
ปล่อยไปนู่นตุ๊
นี่นะ อะไรอยู่ นี่อะไรอยู่
ตัวเลขตื้อตัว
บอก
หมุนเอา
ไม่ต้องมาครับอุ้ยรู้แล้วติดกับมันติดไปก่อน
ใหญ่เกิน
แต่มันว่าเอาคันนี้ขึ้นนี่ปลาติดแล้วเนี่ยเกะกะคนอื่นเขา เนี่ยปัน หมุนเอา
ถูกอะไร
นี่วัดแล้ววัดแล้วอยู่
ไม่อยู่
อยู่
อยู่ก็ให้มันอยู่ไปก่อนจะตื่นเต้นอะไรวะ
เซ็ง
นี่ โอ้สวย
โน้ยโน้ย อยู่ไหม เออ
ก็มันช่วยเกิด
เดี๋ยว
กี้จังตื้อ
มาถ่ายคลิปเอาดิ
จะบ้าเหรอ
ดูวันตังกองดู
มาถ่ายคลิปเอาดิ
มันอยู่วัดไว้แล้ว
อยู่
นะ
ก็บอกว่าวัดไปแล้วกินไทยคลิป
เดี๋ยวทำเองกระบอกนี่จะถ่ายคลิป
อ๋อโอ้ถ่ายคลิป
โอ้โห
ฮะตัว
จะ
ก็กันไทยกี่ว่า
แค่ถ่ายคลิปเหรอ เฮ้ยเอาไปถ่ายคนเอง
นี่แหละตลกดีครับคนจะได้ดู โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่
โอ้นี่วัดไว้น่ะโอ้
โอ้หลุดครับท่านผู้ชมหลุด
ตัวน้ำหน้า
เห็นไหมท่านผู้ชม
หลุดครับท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นแล้วหลุดเลยครับโอ้
เห็น
อุตส่าห์วัดไว้ให้จนมันอยู่แล้วอ่ะมัวแต่ลีลา
มันขาดเนี่ยมันไม่หลุดนะเห็นไหม
หรือว่าให้ปันถือกล้องให้
มันขาดนะ มันขาด
มันกัดนานมันก็เล็มๆมันก็ขาดเลย
หลุดครับ
ตกใจหมด
ท่านผู้ชมตกใจหมด ไม่เป็นไรครับผมตอดกินอยู่เรื่อยแล้วครับ ทางนู้นเขาปรึกษาอะไรกันไม่รู้ครับ
เรื่องน้ำมันเป็น
หลุดครับท่านผู้ชม คลิปนี้
โอ้
นั่งรอไปก่อนนะครับ
อะไรล่ะ
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมตื่นเบิด
นี่ครับท่านผู้ชมก็รอลุ้นอยู่ โอ้โห
ตื่นเบิด
โอ้ตี
หมดเล่น
ลีลาลีลา ลีลาเยอะ
แทนที่จะได้ปลานิลรีบกลับมาตะมันเนาะ
ไม่เมื่อกี้ก็ไม่เอาเซฟฟี่สักรูปหน่อย
อืม
จะมีเถอะเว้ย เซลฟี่ อะไรเซลฟี่
ทีนี้ยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ
ฝาก
เออเอามานี่ผมก็ใช้นิดเดียวนั่นแหละ
กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ปั้นเป็นก้อนมา
สวัสดีครับ